สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะ กับสาวลาวสาว เมืองจำพรเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีตำบักถั่วเนาะพี่น้อง กินกับผักสลัด กินกับสะตอเนาะพี่น้อง แล้วก็ผักเสริมพี่น้อง มากินนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ลืมเอาติบข้าว ลืมเอาติบข้าว กินข้าวแลงพี่น้อง แลงมื้อวันอาทิตย์เนาะ มากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็นึ่งไว้ตั้งแต่ 5 โมงพี่น้อง ใส่จอกพลาสติก กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวกับตำบักหุ่ง เอ้ย บ่แม่นตำบักหุ่งว่าซั่น <laughs> ตำบักถั่ว สะตอพี่น้อง สะตอขมๆ มักกินผักพี่น้อง สะตอนี่มักขนาด คุยผักเสริมหน่อยนะหนึ่งเนาะ ตำเผ็ดไปหน่อยหนึ่ง สมัยอยู่บ้านนี่ ผักสลัดนี่ปลูกขายได้พี่น้อง ตอนเรียนหนังสือนี่ พ่อแม่สิไปปลูกหมากพริกให้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิปลูกผักให้นำพร้อม
มันยาก มันแตกง่าย
ฮอดยามนั้นแหละแม่ค้าขายข้าวปุ้นก็สิไปขอซื้อผักนำเนาะ โอ้ย เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสมัยเฮียนนี่ ปลูกหมากพริกขายเนาะพี่น้อง เอาไว้มาซื้อเครื่องเฮียน แต่ละมื้อก็ตื่นแต่เช้าๆ ไปหดหมากพริกเนาะ ตี 3 ตี 4 เอิ้นใส่กันแล้วก็หมู่ข้างเฮือน นึ่งข้าวปะไว้ให้พ่อแม่แล้วก็เอิ้นกันแล้วไปหดหมากพริกพี่น้อง หดแล้วก็มากินข้าว กินข้าวแล้วอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนแต่ละมื้อ กินไปนำ เล่าเรื่องชีวิตตอนยังน้อยไปนำเนาะพี่น้อง สมัยเฮียนนี่ นอกจากปลูกหมากพริกขายแล้วก็ยังมีเฮ็ดเกลือขายอีกเด้พี่น้อง ต้มเกลือ หดหมากพริกแล้วก็ยังมาอัน เขาเอิ้นหยังบ้านเฮา หว่านขี้ทาเนาะพี่น้อง เลิกโรงเรียนมาตอนแลงก็และพากันไปขูดขี้ทาเนาะ เฮ็ดทุกขั้นตอนพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่กรองเอาน้ำมันแล้วก็ไปต้มเป็นเกลือพี่น้อง
ว่ามันยิงอยู่ไสวะ ว่าข้างหลัง ข้างหลัง มันก็จะน็อก ข้างในว่าข้างหลัง
ในวิดีโอก็สิมีเสียงคนเล่นเกมเนาะพี่น้อง
มาแล้ว มาแล้ว
สาลามีค่ะ ขาน้อย
ยิงหลัง
เพิ่นเล่นเกม เรียนหนังสือก็เรียนบ่จบ
มาทางนี้
เรียนฮอดมัธยมก็ออก ย้อนยากจนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สองเลยบริการนะ
บ่มีเงินบ่มีคำ เลยบ่ได้เรียนสูงๆคือหมู่
มันมีละมันมีละไปอยู่บนได้ว่าแดงๆอ่ะ อยู่นี่ละอยู่นี่ละ อยู่ที่โบะโบะอยู่นี่ มันกระแดนนะ
ออกมากะ มาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ ตั้งแต่พู้นแหละอายุ14 15พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาแล้วนี่เดี๋ยว เจาะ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  สองตัวเอาไหม
งานทำอิฐนี่เฮ็ดงานเป็นแม่บ้าน
ตัวนึงตัวนึง
เป็นแม่บ้านอยู่แถว เยาวราช
แต่ขี้เน่าเลย
มาบ่กี่เดือนดอกก็เมื่อบ้าน
ขี้เน่า
กลับลงมาอีกบัดนี้มากับเอื้อยเฮือนใกล้ๆกันเนาะ เป็นแม่บ้านคือเก่า อยู่แถวงามวงวานเนาะพี่น้องแถวชินเขต
แหลมแต่ขี้เน่า
หลังจากนั้นก็เป็นแม่บ้านอีกพี่น้องอยู่สุขุมวิท เฮ็ดหลายหม่อง
ถึงมันเล่นของเราเลย
จนมื้อหนึ่ง เฒ่าแก่หมู่เนาะอยู่ศรีราชาเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็อยากได้ไปเฮ็ดงานนำอีกเพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดแม่บ้านอยู่ศรีราชาอีกพี่น้อง
มันลอยหลังอยู่กัน
นั่นแหละ ปัจจุบันก็ได้มาเฮ็ดงานอยู่ พี่แหละพี่น้อง วนกลับมาแถวเก่า มาเฮ็ดอยู่เยาวราชสำเพ็งคือเก่าพี่น้อง มามาพี่น้อง กินไปนำกับเราชีวิตไปนำ <laughs> กินผู้เดียวกินมิดจีรีมันกับบ่ค้างได้พี่น้องเลย มักคักมักแน่กับสตอนี่แหละ มาเจอสตอแหละกลายเป็นว่า หมักสไลด์บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ยสตอก็ขมอยู่แล้ว หมักสตอนี่ค่ะค่ะพี่น้อง ยังว่าแหละ คนมักก็มักมักผู้บ่มักก็บ่มัก โดยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวลาว เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง สบายดี